สวัสดีเพื่อนๆชาวนักสะสมทุกท่านนะครับ วันนี้คนมีตังมาประกาศรับซื้อเหรียญ5 บาทแบบกาญจนา เป็นรัชกาลที่ 9 นะครับ ราคารับซื้อเหรียญละ 10,000 บาท ส่วนช่องทางการติดต่อผมจะใส่ ID Line ไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีลักษณะแบบไหนนะครับ ด้านหน้าครับ ด้านหน้าจะเขียนเหมือนเหรียญ1 บาท แต่ว่านี้จะเป็นเหรียญ5นะครับ หายากกว่าเหรียญ1 บาท 1 บาทกาญจนานะครับ เลยแพงกว่านะครับ ส่วนด้านหลังครับ ด้านหลังจะเขียนเหมือนกันครับ จะต่างกันแค่ตรงนี้ครับ5 บาท จะต่างแค่ตรงนี้นะครับ จะเป็นเสียนตรงเสียนกลับก็ได้นะครับ ราคารับซื้อเหรียญละ 10,000 บาท ส่วน ID Line ติดต่อ ผมจะใส่ไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ